ในคลิปนี้แก้วจะสอนเล่นสูตรหมูป่าบ้านเลเวลแปดสอนแบบจัดเต็มเลยนะครับแก้วจะสวมบทบาทเป็นจารย์แก้วนะครับที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนครับได้เรียนกัน ซึ่งแก้วจะสอนแบบจัดเต็มเลยนะครับไม่มีกักเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้เล่นอย่างไร เมื่อชมดูจบนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้เอาไปปล้นก็ได้นะครับเอาไปวอลก็ดี เพราะสูตรหมูป่าเนี่ยเป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีเลยนะครับวันนี้นักเรียนจะได้เรียนอะไรกันครับก็จะได้เรียนฐานที่ใช้นะครับแล้วก็ได้เรียนฐานแคนที่ขอนะครับว่าควรขอตัวอะไรดีและสิ่งที่จะต้องกำจัดนะครับว่าจะต้องกำจัดอะไรก่อนแล้วก็การอ่านผังบ้านครับว่าจะเข้ายังไงการลงหมูป่านะครับว่าจะลงด้านไหนปล่อยยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการลงน้ำยาครับซึ่งแก้วจะเล่นให้ควบคุมเลยครับเดี๋ยวแก้วจะโจมตีโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนก่อนเลยครับแล้วก็ตอนท้ายครับเราจะไปใช้ฐานแคนกันก็เหมาะสำหรับคนที่จะรับชมเอาไปใช้ในบัวเนาะเพราะถ้าบัวครับแก้วก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้ฐานแคนช่วยจะดีที่สุดเลยก็ได้เลยนะครับเรามาดูฐานที่ใช้ก่อนครับว่าเราใช้ฐานอะไรฐานที่ใช้นะครับตามนี้เลยเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายครับชมกดที่คำอธิบายและกดที่ลิงก์ที่แก้วใส่ไว้นะครับมันจะจัดฐานให้เองเลยนะครับชมไม่ต้องจัดเองเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองฐานที่ใช้นะครับเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง มีธนูห้าตัวครับธนูห้าตัวเนี่ยแก้วมาครับเพื่อที่จะช่วยเก็บเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็จะมีระเบิดหกตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงได้สองชั้นนะครับเผื่อว่าเราจะต้องเข้าไปด้านในเพื่อที่จะทำการโจมตีผู้ป้าผู้กล้าของศัตรูนั่นเองและมีพ่อมดสิบสองตัวนะครับเป็นตัวช่วยโจมตีนะครับตัวทำ damage ตอนต้นแล้วก็จะมีหมูป่านะครับพระเอกของเราจะเอาไปสิบห้าตัวนะครับรวมทั้งใช้โกเลมสองตัวนะครับซึ่งสูตรนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงได้นะครับบางท่านอาจจะใช้โกเลมเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ใส่พ่อมดเยอะขึ้นหมูป่าเยอะขึ้นครับหรือว่าจะเพิ่มลดหมูป่าพ่อมดนะครับได้เลยครับในแม่ที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นเพิ่มเลือดสองขวดบ้านหนึ่งขวดพิษหนึ่งขวดครับอันนี้คือลงตัวแล้วนะครับเราจะใช้เพิ่มเลือดกับหมูป่าสองขวดเลยแล้วก็ใช้ยาบ้านครับกับทหารตอนต้นซึ่งชมอาจจะใช้เป็นเพิ่มเลือดสามขวดก็ได้นะครับแต่แก้วแก้วไม่ได้เล่นนั่นเองการเล่นแบบนี้มากกว่านะครับนี่ก็จะเป็นฐานที่เราใช้เนาะเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเคก่อนอื่นเลยครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชม replay ครับที่แก้วตีแก้วก็ซุ่มซ้อมสูตรนี้มาก่อนเนาะเดี๋ยวแก้วจะอธิบายครับว่าจะเข้ายังไงก็ได้เลยนะครับมาถึงเนี่ยการโจมตีครับเรามีสิ่งที่จะต้องกำจัดสองอย่างครับที่จะต้องกำจัดให้ได้ครับแก้วมี วาดครับนี่มาพร้อมเลยครับวันนี้ แก้วจะวาดให้ชมกันครับโดยสิ่งที่เราจะกำจัดนะครับก็คืออย่างแรกเลยครับคือ ฐานแคนครับฐานแคนจะต้องตายนะครับไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นธนู บอลลูน มังกร มังกรน้อยนะครับ ต้องกำจัดให้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้หมูป่านะครับ แล้วถ้าฐานแคนยังเหลืออยู่นะครับ แล้วหมูป่าของเราเหลือแต่หมูป่าเนี่ย หมูป่ามันจะโจมตีอาวุธอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะไม่สนใจเลยนะครับว่าทางฝั่งของ ฐานแคนจะเป็นตัวอะไรนะครับ มันจะโจมตีแต่อาวุธทำให้ฐานแคนสามารถที่จะฆ่าหมูป่าของเราตายได้หมดเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องกำจัดนะครับก็คือคิง คิงเนี่ยตัวปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคิงไม่ตายนะครับก็เหมือนกับฐานแคนมันสามารถที่จะสับตูนหมูป่าได้นะครับ ก็แย่เลย อ่ะเดี๋ยวแก้วรบก่อนเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการเข้านะครับว่าเข้ายังไง โอเค ก็แน่นอนครับว่าเข้าเราจะต้องเข้าไปโจมตีปราสาทแคนครับ แล้วก็จะโจมตีทางฝั่งของ คิงนั่นเอง ส่วนใหญ่นะครับถ้าปราสาทแคนอยู่ตรงนี้ และคิงอยู่ตรงนี้นะครับ แก้วก็จะเข้าไปหน้ากระดานด้านนี้นะครับ เข้าไป ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อที่จะโจมตีนะครับว่าจะได้คิงได้ฐานแคนไหม ซึ่งแก้วจะไม่ได้ดูนะครับว่าแก้วจะลงหมูป่ายังไง แก้วรอโจมตีไปก่อน และแก้วค่อยดูนะครับว่าจะลงหมูป่าอย่างไร สมมติเราเข้าด้านซ้ายนะครับ เราก็ปล่อยโกเลมลงไปนะครับ เราปล่อยโกเลมไปสองตัว เราปล่อยพ่อมดนะครับกระจายกันไป แล้วก็เปิดปล่อยระเบิดครับเปิดกำแพงตรงนี้ แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดครับ ก็สามารถที่จะโจมตีคิงฐานแคนได้นะครับชมอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าฐานแคนเป็นมังกรครับ เราจะรับมือยังไง เรามียาบ้าเรามีพ่อมดนะครับ ก็ปล่อยยาบ้าลงไปที่พ่อมดนั่นเอง และให้โกเลมเนี่ยเป็นตัวแทง มังกรมันจะโจมตีทางฝั่งของโกเลม แล้วก็มีพ่อมดโจมตีมังกรได้นั่นเองครับ คืออาจจะต้องอาศัยเทคนิคนิดนึง เผื่อว่าถ้าเป็นการปล้นเนี่ยแก้วย้ำเลยนะครับว่าเรามักจะไม่เจอฐานแคนนะ แต่ถ้าเป็นในบอลครับ โอ้ยฐานแคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังกรกับบอลลูนหรือไม่ก็ธนูนะครับฉะนั้นต้องรับมือให้ได้นะ ยังไงค่อยๆฝึกนะครับ อาจจะซ้อมกับเพื่อนในแคนก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วเข้ายังไง โดยแก้วปล่อยโกเลมนะครับลงไปก่อนสองตัวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ แก้วปล่อยแคบหน่อยนะ อันที่จริงปล่อยกว้างก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ และแก้วใช้ระเบิดเข้าไป โกเลมก็จะเข้าไปนะครับ อย่าลืมปล่อยคิงลงไปนะ คิงเนี่ยทางที่ดีนะครับ ควรจะให้คิงเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะไปโจมตีนะครับ คิงของแก้วมันออกด้านข้างเนาะ แล้วก็ไม่มีฐานแคนครับ แก้วมาปล้นครับ ก็เลยไม่เจอฐานแคน แล้วก็โกเลมเข้าไปนะครับ สามารถที่จะโจมตีคิงได้ เพราะเรารู้แล้วนะครับว่าทหารครับมันจะ ไม่ไม่ออกมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าด้วยหมูป่านะครับ จะเข้ายังไง การเข้าหมูป่านะครับ แก้วจะให้ผู้ชมมองแบบบ้านอย่างนี้ โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่า สิ่งก่อสร้างนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้ โอเค การเข้าของเรานะครับเราจะเข้าได้สองแบบครับคือตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาครับหมายความว่าอะไรครับให้มองนาฬิกาครับนาฬิกาครับมันจะหมุนมันจะเดินไปทางด้านขวานะครับลงไปด้านล่างไปด้านซ้ายไปด้านบนครับก็คือการตามเข็มนาฬิกาครับและกับการถ้ามันย้อนกลับนะครับไปด้านซ้ายด้านล่างด้านขวาครับนั่นหมายความว่ามันจะทวนเข็มนาฬิกาครับเราจะเข้าแบบตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาครับคือเราอาจจะเข้าไปอย่างนี้นะครับเป็นการตามเข็มนาฬิกา หรือเราจะทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับอย่างนี้แต่เราจะไม่เข้าอย่างนี้นะครับแบบคือแบบยัดลงมาจากหลายๆทางนะครับเข้าไปอ่าส่วนตัวแก้วนะครับแก้วจะไม่เล่นแบบนี้นะครับแก้วจะเล่นแบบที่แก้วบอกไปนะครับคือตามเข็มหรือทวนเข็มนั่นเองถ้าเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับคิงมาด้านขวาครับโกเลมอยู่ด้านซ้ายโกเลมอยู่ตรงนี้นะครับคิงอยู่ตรงนี้แต่คิงจะตายลงไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะปล่อยทางฝั่งของหมูป่าเนี่ยเข้าไปได้นะครับก็ให้ปล่อยหมูป่าครับไปหน้ากระดานมันก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปด้านบนนั่นเอง โอเคเดี๋ยวแก้วจะให้ชมกันนะครับว่าแก้วปล่อยยังไง ก็หมูป่าจะเข้าไปนะครับโดยอ่าเดี๋ยวแก้วน่าจะปล่อยหมูป่าแล้วนะครับแป๊บนึงนะ แก้วกะจังหวะไม่ถูกโอเคแก้วปล่อยหมูป่าลงไปด้านล่างครับสองจุดเนี้ยปล่อยสองนิ้วเลยนะครับก็จะเข้าไป หมูป่าก็จะไปตามทางครับโดยเรามาเรียนรู้การเดินทางของหมูป่าก่อนครับว่ามันจะไปยังไงหมูป่าเนี่ยมันจะโจมตีอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะครับมันจะโจมตีอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวนะครับอย่างเช่นถ้าหมูป่าตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้กันมันโจมตีป้อมธนูเสร็จนะครับแน่นอนครับว่ามันจะไปที่ป้อมปืนใหญ่เพราะว่าป้อมปืนใหญ่อยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะไปที่ทางฝั่งของ เครื่องกวาดอากาศครับแล้วก็จะไปที่ป้อมมอร์ต้านั่นเองพอชมมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าเรารู้แล้วว่าหมูป่าเนี่ยจะไปทางไหนครับส่วนใหญ่มันจะไปกับอาวุธที่ใกล้ตัวที่สุดเลยครับก็ก็ให้มองทางให้ดีครับและต่อไปนะครับคือจุดที่เราจะปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ การปล่อยเพิ่มเลือดนะครับเราจะปล่อยไปสองส่วนครับคือเราจะปล่อยไปที่หอคอยระเบิดครับหอคอยระเบิดครับก็คืออ่าป้อมที่มันเป็นป้อมหอคอยระเบิดอ่ะอ่าในนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วพาไปดูนะครับออกไปดูคือมันจะระเบิดได้นะครับแล้วมันจะทำให้หมูป่าเสียหายเป็นทั้งกลุ่มเลยนะครับแล้วก็เราจะทำการดูนะครับโดยทางฝั่งของพื้นที่ว่างครับเดี๋ยวแก้วบอกให้ชมกันนะครับว่า พื้นที่ว่างครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ แก้วจะวาดตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นพื้นที่สองช่องครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่สองช่องครับ นะครับมันจะเป็นพื้นที่สองช่องทำให้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกับดักระเบิดยักษ์ได้นะครับก็ต้องระวังครับสมมติว่าตรงนี้ไม่ใช่บ้านครับตรงนี้ไม่ใช่บ้านแต่อาจจะเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับอาจเป็นป้อมปืนใหญ่ เป็นป้อมปืนใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วทางฝั่งหมูป่ามานะครับ มันจะมาตรงนี้นะครับทำให้มันอาจจะโดนระเบิดยักษ์ได้นั่นเอง คือเดาไว้เลยนะครับว่าตรงไหนที่ที่มีพื้นที่ว่างสองช่องเนี่ยอาจจะมีระเบิดยักษ์ได้นะครับ เพราะว่าบ้านแปดจะมีระเบิดยักษ์สามลูกครับ ตรงนั้นคือจุดที่เราจะต้องปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดลงไป ช่วงนี้สองทางครับ คือจะปล่อยลงไป ตอนที่มันระเบิดแล้วค่อยปล่อยนะครับก็ได้ แต่มันเสี่ยงครับ เพราะว่าหมูป่าของเราอาจจะตายลงไปก่อนได้นะครับ หรือเขามีระเบิดยักษ์สองลูกก็แย่เลย หรือว่าเขาอาจจะเอาระเบิดเล็กๆนะครับมารวมกับระเบิดยักษ์ หมูป่าก็ตายลงไปได้ ฉะนั้นครับถ้าเจอพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับ แก้วมักจะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปดักเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ลุ้นนะครับว่ามีว่าจะเจอกับระเบิดยักษ์ระเบิดยักษ์ไหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้นะครับจะมีป้อมมอต้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แค่หนึ่งช่องครับ จะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะมีทางฝั่งของระเบิดยักษ์ครับ แต่มันอาจจะมีสปริง สปริงก็สำคัญเลยนะครับ แต่เราก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะ ว่าจะต้องเจอสปริงนะครับ ก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวแก้วให้ชมกันนะครับว่าแก้วเข้ายังไง พอหมูป่าไปด้านบนนะครับ แล้วก็แก้วลง อันนี้แก้วน่าจะลงเพิ่มเลือดช้านะครับ อันนี้เจอสปริงไปแล้วนะครับที่เราบอกครับ ตรงนี้มีระเบิดยักษ์ครับ แล้วก็มีระเบิดยักษ์ตรงนี้นะครับที่เราเห็นครับ คือถ้าเรารู้ว่าหมูป่าจะมาทางนี้นะครับ ควรที่จะควรนะครับ ควรควรที่จะลงน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ ลงไปได้เลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าหมูป่าจะได้รับการเยียวยานะครับ พอโดนระเบิดปุ๊บมันก็จะฟื้นฟูทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะเลือดเต็มนั่นเอง แต่แก้วลงช้านะครับ ลงช้าแล้วเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวแก้วจะ จะให้ดูนะครับ แก้วลงช้านะครับ หมูป่าบางส่วนตายลงไปนะครับ แต่แก้วก็ยังลงไม่ได้ช้ามากนะครับ เพราะว่าถ้าลงช้านะครับ แล้วป้อมมอต้ายิงมา ก็ถือว่าแย่เลยนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับ มันก็จะไม่มีพื้นที่ที่เป็นสองช่องแล้วนะครับ ทำให้หมูป่าจะไม่เจอกับระเบิดยักษ์แล้วนั่นเอง แต่แก้วก็ไม่รู้นะครับว่าระเบิดยักษ์ระเบิดยักษ์ที่เหลืออยู่นะครับ มันไปอยู่ตรงไหนเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะจุใจเนาะ สอนเล่นแบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็ปล่อยธนูลงไป ชมอาจจะเหลือพ่อมดไว้สักตัวสองตัวนะครับ เพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลานะครับ หรือบางท่านอาจจะเหลือหมูป่า เพราะหมูป่าตอนท้ายนะครับ มันสามารถที่จะช่วยอ่าช่วยเก็บเปอร์เซ็นต์ได้ดีเลยนะครับ ไม่เช่นนั้นครับ บางทีถ้าเราลงช้านะครับ แล้วเวลาไม่พอ เราอาจจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่เจ็บปวดใจนะครับ และธนูที่เอามานะครับ หากว่ามีกระต๊อบช่างก่อสร้างอยู่ด้านริมนะครับ ก็สามารถที่จะปล่อยธนูลงไปจัดการได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีโจมตีนะครับที่แก้วตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ชมกันครับ ต่อไปเดี๋ยวแก้วพาคุณผู้ชมนะครับไปชมทางฝั่งของ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นหอคอยระเบิดนะครับ หอคอยระเบิดจะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยคือป้อมนี้นะครับ คือป้อมนี้นะครับ เวลาที่มันระเบิดนะครับ มันจะระเบิดตู้มนะครับ และทำให้สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยนะครับ ทำให้หมูป่าเนี่ยก็อาจจะลดเลือดลงไปลงไปครึ่งนึงเลย โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปตีจริงกัน เดี๋ยวเราไปตีจริงกันครับ แก้วไม่รู้ว่าแก้วจะถ่ายทอดได้ดีเท่าไหร่นะครับ แก้วจะไปตีจริงหนึ่งตานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใช้ฐานแคนกัน ว่าแก้วแนะนำครับให้ใช้ฐานแคนตัวอะไร ตาแรกตอนนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ฐานแคน โอเค แก้วจะขอกดตีบ้านที่มันโหดๆเลยนะครับก็จะเป็นบ้านแปดที่ใช้ได้นะ แบบนี้นี่จะไม่เอานะครับที่มันยังไม่แข็งอันนี้ก็อ๋อยังไม่แข็งครับเดี๋ยวเราไปต่อเอาบ้านที่มีคิงหรือว่าสิบเลยไหม เนาะ ได้เลยนะครับได้เลยเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าจะเข้ายังไง โอ้ยบ้านเจ็ดนะครับไม่เอา เราจะตีบ้านแปดโหดๆอ่ะขอมาสักทีดิ มาสักทีดิ มันอยากนะโอเคเจอแต่บ้านเจ็ดบ้านสิบจะเอาบ้านแปดหนูจะเอาบ้านแปด โอเคบ้านนี้แหละ ก็อาจจะมีคนมาตีแล้วนะครับโดยแก้วมีเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่แก้วอยากจะแนะนำนะครับคือเรารู้แล้วนะครับว่าคิงอยู่ตรงนี้ ปราสาทแคนอยู่ตรงนี้ครับเราอาจจะเข้าด้านนี้หรือเราจะเข้าด้านบนมาก็ได้นะครับแต่มันจะไกลจากคิงนะแล้วก็ตรงนี้นะครับมีหอคอยระเบิดนะครับหอคอยระเบิดนะครับซึ่งเราอาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วแบบนี้แก้วจะเข้ายังไงนะครับแก้วจะเข้าประมาณด้านขวาเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าน่าจะไม่มีฐานแคนนะครับน่าจะไม่มีฐานแคน โอเคเดี๋ยวแก้วปล่อยโกเลมลงไปนะครับตรงนี้เลย สองตัวนะครับแก้วใช้พ่อมดเป็นหน้ากระดานเลย ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับเป็นตัวเทคกับดักนะเขาอาจจะใส่ระเบิดลูกเล็กนะครับมาดักระเบิดของเราได้นะครับเราใช้ ระเบิดไปด้านบนด้านซ้ายนะครับตรงนี้เลย โอเคแก้วลืมปล่อยคิงนะเดี๋ยวแก้วปล่อยคิงลงไปนะครับไปโจมตีกับคิงฐานแคนยังไม่ออกมานะครับแก้วจะรอให้มั่นใจก่อนนะว่าไม่มีฐานแคนครับโอเคโกเลมเข้าไปแล้วนะครับน่าจะไม่มีฐานแคนครับแก้วเก็บยาพิษไว้แล้วกัน แล้วก็เข้าไปนะครับประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าจะเข้ายังไง คือเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับโดยมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราจะตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกาครับได้เลยซึ่งแก้วเห็นว่าคิงกับโกเลมอยู่ด้านบนครับฉะนั้นแก้วจะไปจากด้านล่างขึ้นไป โอเคนี่คือไอเดียของแก้วนะ โอเคแก้วจะปล่อยหมูป่าลงไปนะครับ หมูป่าลงไปเป็นหน้ากระดานเลยอย่างนี้เลย และแก้วคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมี ระเบิดนะครับแก้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลย โอเค ไม่มีนะครับเขาอาจจะทำงานไปแล้วหรือเปล่านะครับแก้วใช้ยาบ้านครับที่ยังไม่ได้ใช้เอาไปลงตรงกลางครับเพื่อที่จะโจมตีให้ได้มากที่สุดเลยหมูป่าจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะได้รับการเยียวยานั่นเอง อีกขวดนึงครับเราลงไปที่ด้านบนใกล้ๆกับหอคอยระเบิดเลย ก็จะเข้าไปนะครับเรามียาพิษทิ้งไปที่ปราสาทแคนครับเป็นการโชว์แอคครับหนึ่งที แล้วปล่อย ธนูลงไปนะครับแล้วก็ลงไปนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือถ้าแก้วเล่นไม่ไม่ smooth ครับมันไม่เนียนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็จะโจมตีประมาณนี้เลยนะครับคือถ้าไปปล้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับแก้วมักจะได้สามดาวทุกตาเลยนะครับถ้าไม่เจอฐานแคนนะแต่เจอฐานฐานแคนครับก็แล้วแต่ครับว่าเจอที่ตัวอะไรแก้วมองว่าฐานแคนตัวที่รับมือยากที่สุดเลยนะครับคือมังกรมังกรเนี่ยเรารับมือยากครับแต่เป็นตัวอื่นครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะยังไงก็ลองฝึกดูนะครับอาจจะให้เพื่อนท้าทายมานะครับแล้วเราก็ลองเทสดูนะครับว่าเราจะรับมือกับมังกรยังไง แก้วกดมาตีนะครับมันไม่เจอฐานเฝ้าแคนเนี่ยสิคือปัญหาของแก้วนะครับไว้แก้วหาวิธีแก้ได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะมาทำให้ชมกัน โอเค เราก็ตีบ้านแปดหลังนี้นะครับที่เป็นบ้านโหดๆได้สามดาวเลยนะครับต่อไปนะครับแก้วจะพาผู้ชมนะครับไปใช้ฐานแคนฐานแคนครับเราเลือกขอได้เลยนะครับคือเราขอได้สองแบบนะครับคือเราสามารถที่จะขอฐานได้ยี่สิบห้าช่องครับจะขอตัวอะไรดีแก้วแนะนำนะครับเป็นสองตัวนะครับคือเล่นสองแบบนะตัวแรกคือเปก้านะครับเปก้าเรามาเพื่อที่จะบุกตอนต้นเลยนะครับก็จะมีตัวแท้งเยอะนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นหมูป่านะครับหมูป่าห้าตัวนะครับก็จะช่วยเก็บกวาดได้ดีนั่นเองซึ่งสิ่งที่แก้วแนะนำครับแก้วแนะนำเปก้ามากกว่านะแก้วชอบเน้นที่จะเอาตัวบุกมากกว่าครับและเราก็จะเหลือพื้นที่ใช้หมูป่าน้อยลงครับหมูป่าก็จะโจมตีได้ได้ดีเลยส่วนน้ำยานะครับแก้วมองว่าเราใช้เป็น ถ้าถ้าคิดว่าเจอฐานแคนในบอลครับแก้วว่าเอายาพิษไปหนึ่งขวดก็ดีเหมือนกันนะเรามียาพิษสองขวดครับก็ใส่ไปที่ฐานแคนเลยนะครับหรือว่าจะใช้เป็นค้างคาวก็น่าจะดีนะครับเพื่อที่จะโจมตีตอนท้ายนะครับแต่ว่าแก้วมองว่าเราเอาแช่ไปก็ work นะ ฉันแก้วเอายาแช่ไปนะ โอเคแก้วซื้อฐานแคนมาครับเดี๋ยวตอนนี้แก้วใช้หมูใช้เปก้าก่อนครับเดี๋ยวตาต่อไปแก้วใช้หมูป่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแก้วผลิตฐานก่อนนะ โอเค ก็จะไปนะครับเดี๋ยวเราหาบ้านเหมือนเดิมเลย ก็จะหาบ้านที่โหดๆเลยนะครับ เฟิบเฟิบเฟิบปันกาวไม่ตีตีไม่ไหวจ้าบ้านนี้ยังไม่โหดนะ โอเค อันนี้ยังไม่โหดนะ อันนี้ก็ยังไม่โหด โอเคบ้านนี้โหดครับแต่บอกกันเลยนะครับว่าระเบิดยังครับอาจจะทำงานแล้วนะครับนี่แก้วแก้วชอบบ้านแบบนี้นะแก้วจะบอกให้เลยนะครับว่าทางฝั่งของคิงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปราสาทแคนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หอคอยระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าด้านนี้ได้เลยนะครับ แก้วมีปัญหากับแอปนี้เนาะเราสามารถที่จะเข้าด้านซ้ายได้เลยนะครับเราจะได้ทั้งสามส่วนนี้เลยและหมูป่าของเราจะปลอดภัยนะครับเดี๋ยวแก้วทำให้ชมกันครับว่าเป็นยังไง โอเคโดยแก้วปล่อยโกเลมลงไปก่อนครับแก้วปล่อยเปก้าคิง พ่อมดลงไป ระเบิดเนี่ยเราจะปล่อยลงไปด้านซ้าย โอเคเปก้าจะเข้าไปนะครับระเบิดทำงานแล้วเราปล่อยระเบิดทิ้งไปนะครับแล้วก็เก็บธนูไว้ เปก้าจะเข้าไปนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะลีลาได้นะครับปล่อยหมูป่าช้าก็ได้นะครับเพราะว่าคิงกับเปก้าเนี่ยค่อนข้างอึดเลยนะครับสามารถที่จะโจมตีได้ถึกเลยแบบนี้นะครับเราจะเข้ายังไงดีมาดูกันนะครับผู้ชมอ่านอ่านแบบบ้านออกหรือยังครับมาดูกันครับโดยเราเห็นว่าด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ อ่ะคุณผู้ชมคิดว่าจะเข้ายังไงแน่นอนนะครับว่าตามเข็มนาฬิกาหรือจะทวนเข็มนาฬิกาครับซึ่งแก้วเคยบอกแล้วนะครับว่าคิงอยู่ด้านซ้ายเราก็จะเข้าจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนั่นเองอันนี้คือสไตล์การเล่นของแก้วนะชมอาจจะเล่นไม่เหมือนแก้วก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวแก้วใช้หมูป่าครับลงไปด้านล่างเลย เฟิบแก้วปล่อยยาบ้าให้กับเบก้ากับคิง และแกคิดว่าหมูป่าเนี่ยเลือดเลือดลงลงไปเยอะแล้วนะครับเราใช้เพิ่มเลือดเลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านที่แออัดนะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างคับแคบนะครับทำให้มันจะไม่มีกับดักระเบิดยักษ์ด้านในเลยนะครับเขาจะดักด้านนอกนั่นเองแล้วปล่อยเพิ่มเลือดให้กับหมูป่าปล่อยยาพิษลงไปที่โครงกระดูกเลย แล้วก็ปล่อยยาแช่ไปที่ทางฝั่งของป้อมปืนใหญ่นะครับจากนั้นก็ใช้ธนูนะครับลงไปเก็บให้ทันเวลานั่นเองก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวตาต่อไปนะครับเราไปดูกันว่าขอหมูป่ามาแล้วจะเป็นยังไงเราอาจจะบุกตอนต้นไม่นานนะครับแต่เราจะใช้หมูป่านานๆนั่นเอง สนุกไหม ชอบไหมครับแบบคลิปแบบนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมชอบก็บอกแก้วได้นะครับหรืออยากให้แก้วปรับปรุงตรงไหนเพิ่มหัวข้ออะไรนะครับให้แก้วแนะนำอะไรบอกได้เลยนะครับแก้วอยากจะทำให้คลิปมันน่าสนใจนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็มาดูแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงครับจะได้เอาไปเล่นกันได้ดีเลยนะครับพอการเล่นหมูป่านะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับถ้าเราเล่นบ้านแปดไปแล้วนะครับบ้านเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปจนถึงสิบห้าเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นตามได้เหมือนกัน โอเค ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่ทันเวลาเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเรามักจะช้านะครับอันนี้แก้ววาดอะไรด้วยนะครับยังทันเวลาเลยนะครับแล้วก็เจอบ้านที่โหดใช้ได้เลย โอเค เราได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับตาต่อไปแก้วจะกดต่อเลยนะครับแก้วอาจเทคเดียวจบเลยนะฉะนั้นครับแก้วต้องกดเพชร โอเค และแก้วผลิตฐานไว้ก่อนครับเผื่อว่าแก้วต้องอัดใหม่และแก้วก็ปลุกคิงให้มาตื่นเนาะ คือเพชรบ้านหลังเนี้ยแก้วใช้ซื้อทหารอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าบ้านแปดตันแล้วนะครับแก้วก็ไม่ได้อัปเกรดบ้านแล้วนะครับแก้วจะมีทุกบ้านเลยเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์เสิร์ฟให้ผู้ชมได้ชมทุกบ้านทุกสูตรเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับโดย แก้วจะไปที่ต่อไปนะครับเราจะขอทหารแคนเป็นหมูป่าเนาะ คือถ้าชมเล่นเมืองหลวงแคนครับคุณผู้ชมจะได้เหรียญปล้นสะดมมาแก้วมักจะใช้ซื้อทหารแคนนะครับสำหรับบ้านเล็กๆนะแก้วขี้เกียจเอาบ้านใหญ่มาส่งครับแก้วก็จะใช้ เดี๋ยวแก้วลองใช้ น้ำยา เราลองเอาน้ำยาเอาน้ำยาแช่ไปเลยเนาะจะได้เหมือนกัน ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันไปดูกันว่าจะเจอบ้านยังไงเนาะ โอเคขอบ้านโหดๆนะครับเอาบ้านแปดตันเลยส่งมาให้แก้วเลยนะแก้วยินดีที่จะ อ่าจะที่จะบวกเลยนะ โอเคบ้านหลังนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ป้อมมอต้าอัปเกรดอยู่เนาะฉะนั้นเราผ่านละกัน โอ้โหบ้านเก้าไม่ไหวนะจ๊ะ โอเค อ่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่า มันไม่ไม่ตันเนาะมันยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เราจะหาบ้านที่โหดๆนั่นเอง โอเค อู้ไม่โหดเลย บ้านนี้ก็แอบโหดนะแต่อาวุธบางส่วนครับยังไม่ตัน บ้านนี้ก็เหมือนกันนะครับป้อมยังไม่ค่อยแข็งนะ แต่เราเจอบ้านเริ่มโหดๆแล้วเนาะ ดูแววว่าเราจะเจอในไม่ช้านะครับยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนก้อนแก้วก่อนนะครับดูให้จบนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวแก้วเหงานะ จานแก้วจะเหงานะครับโอเคโอ้บ้านเก้านะครับไม่ไหวเลย บ้านนี้เหรอ บ้านนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่า ทางฝั่งของ มันมีเอาโอเคโอเคตีเลย เดี๋ยวจะเข้ากันครับเหมือนเดิมเลยครับเราจะดูคีย์หลักเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับโดยคิงอยู่ตรงนี้นะครับปราสาทแคนอยู่ด้านซ้าย แล้วก็หอคอยระเบิดอยู่ด้านขวานะครับเราอาจจะปล่อยหอคอยระเบิดไปเลยนะครับแล้วเราเข้าด้านซ้าย เอาโซนนี้ไปนะครับโซนนี้จะพังลงไป โอเค เดี๋ยวแก้วใช้โกเลมลงไปก่อนนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ใช้พ่อมดลงไป หมูป่าตอนนี้ไม่ปล่อยนะครับตอนแรกลืมไปว่านึกว่ามันเป็นเปก้านะครับแก้วเกือบพลาดแล้วนะครับเราใช้ระเบิดเปิดกำแพงเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้โกเลมเข้าไปทางแค่น่าจะไม่มีนะครับเราอาจจะปล่อยยาพิษไปเลยก็ได้แต่แก้วมักจะแนะนำนะครับว่าให้เก็บยาพิษไว้นะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอกับ โคกับดักของกระดูกนะครับแล้วมันจะสับมันจะกินตูดหมูป่านะครับก็สามารถที่จะ ใช้ยาพิษลงไปจัดการได้นั่นเอง มาอ่านแบบบ้านกันต่อนะครับสนุกนะโซนจังหวะเนี้ย โดยบ้านเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้เนาะเราสามารถที่จะตามเข็ม หรือทวนเข็มได้นะครับ อ่ะมาดูคุณผู้ชมคิดว่าแก้วจะเข้าทวนเข็มหรือตามเข็มลองเดาในใจดูนะครับก็แก้วคิดว่าแก้วจะ เข้าแบบด้านล่างขึ้นไปนะเอาป้อมหอคอยระเบิดให้จบเลยนะครับ แล้วก็ใช้หมูป่าลงไป ตรงนี้เลยและแก้วก็ใช้เพิ่มเลือดครับลงไปที่หอคอยระเบิดเลยนะครับแก้วลืมปล่อยฐานแคนครับปล่อยลงไปด้านขวาเลยก็จะเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะมีกับดักระเบิดยังครับเพราะแก้วเห็นตรงนี้แล้วใช่ครับหมูป่าจะโดนครับแล้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไป ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ อย่าแช่แช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่ได้นะครับโอ้สปริงเพียบเลยนะครับเราแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่ป้อมมอต้านะครับแล้วก็ป้อมธนู โอเคหมูป่าจะเข้าไปนะครับก็จะเก็บสามดาวได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนเล่นสูตรอ่าสูตรหมูป่านะครับแก้วก็มีประมาณนี้เลยนะครับนี่คือความรู้ที่แก้วได้เรียนมานะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดต่อนะครับชมชอบหรือไม่นะครับที่แก้วสอนแบบนี้นะครับคือแก้วตั้งใจที่จะสอนไปทุกบ้านเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะเรียนตั้งแต่บ้านแปดไปจนถึงบ้านสิบห้าเลยนะครับชมอยู่บ้านไหนก็อดใจรอเนาะแล้วก็อยากให้แก้วทำสูตรอะไรนะครับก็สามารถที่จะขอมาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำเรียงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แก้วจะกลับมาทำบ้านแปดต่อนะครับอาจจะเป็นเดือนหน้านะครับก็อาจจะเป็นสูตรมังกร ที่เดี๋ยวแก้วไปดูก่อนนะครับว่าสูตรไหนมันเล่นแล้วได้สามดาวค่อนข้างดีนะครับแก้วก็จะเอามาเล่นชมกันนั่นเอง ซึ่งแก้วมองว่าแบบนี้เนี่ยคือหนทางที่ดีเลยนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับแก้วก็ชอบชอบชอบนะถ่ายทอดให้ผู้ชมได้เอาไปใช้กันนะครับมาดูกันว่าแก้วจะได้สามดาวหรือเปล่านะครับเหลือเยอะเหมือนกันนะก็เหลือบ้านครับที่ไม่พังลงไปหมูป่าไปแล้วนะครับแก้วคิดว่าทันเวลานะครับโอเคเดี๋ยวแก้วจะแอคโชนครับปล่อยยาพิษทิ้งโชว์ เน่ให้มันได้อย่างงี้สิแก้ว โอเค อ้าว เหลือห้องทดลองด้านบนครับยังไม่พังลงไปนะครับแม่ยังดีที่หมูป่ามันวิ่งเร็วเนาะไม่งั้นครับเราอาจจะได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบที่แก้วบอกไปได้นะครับว่าให้เก็บธนูนะครับไว้ใช้ด้านบน ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้แก้วให้ดูสูตรนะ โดยสูตรมันจะเป็นสูตรนี้โอเคแก้วขอปิดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงแก้วย้ำอีกครั้งนะครับว่าคุณผู้ชมอยากให้แก้วทำบ้านอะไรนะครับชมอยู่บ้านอะไรสามารถที่จะขอมาได้นะครับอยากดูแก้วทำสูตรอะไรก็สามารถที่จะขอมาได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะทยอยทำให้ชมกันเนาะถ้าชอบก็สามารถที่จะส่ง feedback กันได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้แก้วพูดถึงประเด็นไหนบ้างก็สามารถที่จะบอกได้นะครับเวลาที่ไปตีเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมบอกแก้วได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำให้มันดีขึ้นเนาะแก้วขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริงวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนสู้ๆนะครับทุกท่านขอให้ได้สามดาวแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.